กานี้บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัทและพระยคาวจรทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานแกกรรมฐานแล้วต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจสนับคำการศึกษาซึ่งจะแนะนำในด้านอรหัตตผล สำหรับภาคนี้เป็นภาคของอรหัตผลท่านนั้นหลายคงจะยังไม่ลืมว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสำหรับพระโสดาก,กับพระสีธาคามีเป็นผู้ทรงอาทิศีลนคือมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อย แต่ได้ว่าเป็นผู้มีความมั่นคงในศินสำหรับพระนาคามีเป็นผู้ทรงอธิจิตนี่หมายความว่าสิลของท่านบริสุทธิ์ถึงสมาถึงศิลแปดแล้วก็มีจิตทรงสมาธิมั่นคงถึงฌานสี่อย่าลืมว่าจริยาคือการของพระนาคามี ท่านผู้ทรงความเป็นพระนาคามีนั้นจะมีศีลแปดเป็นปกติจะสมาทานหรือไม่สมาทานไม่มีความสำคัญผู้มีศีลไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องนั่งสมาทานกันทั้งวันทั้งคืนศีลที่มีจริงๆอยู่ที่ตัวเวน้นเราไม่สมาทานเลยแต่ว่าเราเวน้นที่เขาเรียกกันว่าวิรัต คำว่ามีรัตแปลว่าเว้นเว้นจากความชั่วห้าประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศินห้าเว้นจากความชั่วแปดประการชื่อว่าผู้เป็นผู้มีศินแปดฉะนั้นท่านที่ทรงความเป็นพระอนาคามีจะมีศินแปดเป็นปกติเพราะว่าเป็นศินพรหมจันทร์เจนว่าพระนาคามีหมดกรรมฉันทะหมด ความโกรธเพียบบาดและปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจอารมณ์ที่สนดุดใจให้ไม่สบายเกิดขึ้นในความขัดข้องไม่มีในพระนาธามีสำหรับพระอรหันต์เป็นผู้ทรงอธิปัญญารวมความว่าพระอรหันต์นี่ทรงครบศีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวตั้งมัน ปัญญากรอบรู้จริงๆสำหรับการปฏิบัติเท่าที่ผมอธิบายมารู้สึกว่ามันเยินเยอะเกินไปแต่ว่านั่นเป็นแนวเห่งคำสอนวิธีปฏิบัติจริงๆนี่ไม่มีใครเขามุ่งประสูด,ดาศีธาคาอนาคาเพื่อขึ้นต้นกันจริงๆเ้ามุ่งอรหัตผลกันเลย ได้ว่าการมั่วราตผลนี่เขาถือว่าอย่างเล็วที่สุดจิตจะจับไว้ฉพาะประสูนิดาบันก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าเป็นของง่ายความจริงการทรงประสูดาบันไม่มีอะไรจะยากเพียงทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เราก็เป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าร่างกายเป็นมนุษย์ก็ถือว่ามนุษย์สเปโต้ื้าร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรตมนุษย์สติรราานโน,ร,ยยน,น,นร,ยยร่างกายเป็นมนุษย์แต่ถ้ว่าจิตใจเป็นสัตติรรฉานมนุษย์สนิรยิโยร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็ไปตามนั้นคำว่ามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง หมายความรู้ว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ทรงศีลห้าหรือว่าทรงกรรมบทตรสิบโดยเฉพาะอย่างยิ่งทันทีว่าผู้ใดทรงกรรมบุตรสิบผู้นั้นมีความเป็นมนุษย์สมบูรณ์เพราะว่ากรรมบุตรสิบเป็นทำให้เกิดให้ให้บุคคลเป็นเกิดเป็นมนุษย์เป็นอันว่าตอนนี้เรา,าพูดกันถึงอหัตผลก็ขอย้อนต้นไปถึงปลาย อันดับแรกการที่เข้ามาเจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้อารมณ์อย่างหนึ่งที่เราทิ้งไม่ได้แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา,ศาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทน่ายังไม่ละพระอรหันตุกองค์ที่ทรงความเปรีย์และยังไม่ละนั่นก็คือสมถภาวนาสองประการ ได้เกณนหนึ่งอนาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเพื่อความอยู่เป็นสุขของเราเพราะเป็นการาระงรับทุกขเวทนาและลูวบริการที่สองกายกาตานุสติสำหรับสมถะนิเจรณายเห็นว่าร่างกายมันเป็นของสุขกบโรคโศกโ,โครค ไม่ทรงตัวเรืการที่สามขอแถมนิดพระอระหันต์คนดีพระพุทธเจ้าคนดีไม่ลืมความตายตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาสมตายกับพระอนนุนว่านันทะดูก่อนอนนุนเธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระนนทูนองค์สมเด็จประสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันหนึ่งประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาน,นันทะดูก่อนอนนนท์เธอนึกถึงความตายห่างเกินไปสำหรับตถาคตนี้นึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออก ตอนนี้จำกันได้แล้วหรือย่างว่าพื้นฐานที่จะทรงให้เราเป็นพระอารียเจ้าวใดต้องทรงสมรรเป็นประจำนั่นก็คือหนึ่งอาน,นาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติสองกายยกตานุสติใหอร่างกายนี้ไม่ทรงตัว แบ่งแปรการสามสิบสองควบกาสุปกรรมฐานมีความสุขปงกเป็นปกติเรื่อการดีสามนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความประมาทมันก็ไม่มีเป็นอันว่าถ้าบรรดาท่านนั้นหลายสองอารมณ์ทั้งสามแปรการนี้ส่งตัว คำว่าทรงตัวท่านเรียกกันว่าเป็นฌานคำว่าฌานผมถือว่าคืออารมณ์ชินอารมณ์นี้ทรงอยู่เป็นปกติในใจของเราถ้าทรงอารมณ์ทังสามวรวกานี้ได้เป็นปกติถ้าท่านจะเป็นประโสดาบันท่านก็เป็นได้ภายในเจ็ดวัน ถ้ามุ่งจะเป็นพระสิกขาคามีผมว่าไม่เกินสิบห้าวันถ้ามุ่งจะเป็นพระนาคามีผมก็คิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนถ้ามุ่งจะเป็นอรหันต์ผมว่าไม่เกินเจ็ดเดือนเป็นอย่างมากเพราะอะไรก็ลองคิดว่าคนเราถ้าลองคิดว่าเราจะต้องตาย แล้วก็มานั่งพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณว่าการทรงชีวิตอยู่นี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ใช้ปัญญาไม่ใช้แต่สมถะนั่งหลับหูหลับตากับมันยังค่ำคืนยังรุ่งโดยไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ใช่าการสัมผัสไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาสัมผัสไม่ใช่หูสัมผัส ไม่ใช่กายสัมผัสไมนั่งเงียบอยู่ในเขาลำเนาป่าอยู่แต่ในห้องโดยเฉพาะก็คิดว่าจิตของตนบริสุทธิ์เพราะว่าไม่กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่แปอนิธารมณ์ไม่ต่อสู้กับความจริงในที่สุดก็จะเป็นแบบท่านพระผู้ถูกควายเขาอ่อนควิด เมื่อเข้ามาก,ก,กระทบกับอารมณ์จริงๆแล้วมันก็จะทนไม่ไหว้ะะนั้นการปฏิบัติจะเป็นด้านสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีหวังเป็นผู้ทรงฌานโลก,กีก็ดีฌานโลก,กุตระก็ดีเขาต้องสู้กับความจริงไม่ใช่หนีความจริงฉะนั้นเราจะต้องมีอารมณ์สัมผัสอยู่เสม,มอ จะต้องไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าเราดีความเป็นอรหันมีอยู่ตรงไหนอันดับแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาสกายทิฐิความจริงตัดตรงนี้ตรงเดียวแหงเดียวไม่ใช่ตัดที่ไหนสกายทิฐิพิจารณาร่างกายคือขันห้า ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งสามอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นพวกเราเราไม่มีในขันห้าแสงขันห้าไม่มีในเราที่ว่าขันห้าไม่มีในเราไปลงกับสมถะคำที่เรียกว่าตายสมถะเห็นว่ากายตายมีปสัสนสนายเห็นว่ากายพัง เราไม่มีอำนาจควบคุมกายให้ทรงตัวกายมันจะแก่เราห้ามแก่ไม่ได้กายมันจะป่วยเราห้ามป่วยไม่ได้กายมันจะตายเราห้ามตายไม่ได้เขาทำกันยังไงวิธีเขาทำเขาใช้ปัญญานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ นอนอยู่ทำกิจการงานอยู่มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนที่มีอริยาบทอย่างเราๆที่ท่านตายไปแล้วนับไม่ทวนในสถานที่ที่เราทรงกะนั่งอยู่นี่เรายืนอยู่่เราเดินอยู่หรือเราอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ตรงนี้เคยมีคนตายและสัตว์ตายแล้วนับไม่ถวน ถามว่าถ้าเราตายแล้วเกิดมันจะมีผลอะไรดูผลของการเกิดเกิดอยู่ในท้องแม่ก็ทุกออกมาจะท้องแม่เป็นเด็กช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกเป็นเด็กโตขึ้นเป็นหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อาการที่เราอาศัยท่านท่านมีเมตตายก็จริงแหละแต่ทว่า สิ่งที่เราปรารถนามันไม่ค่อยจะสมหวังเราก็เป็นทุกข์โตขึ้นมาแล้วพ้นจะออกพ่อแม่ก็ต้องประกอบปีกรางานหนักงานทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์เรามีคู่ครองไม่ใช่ว่าเราจะเปลื่ยนความทุกข์เราก็ไปดึงความทุกข์เข้ามามีลูกมีหลานมากเท่าไรทุกมากเท่านั้นเราก็แก่ไปทุกวัน ใช่ว่าเรายังดิ้นรนเพื่อการเกาะมันก็ต้องเกิดเกิดเมื่อไรทุกเมื่อนั้นเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์ยังดีกว่าเกิดในอบายภูมิถ้าเกิดเป็นสนัตว์รกเป็นเปรตป็นสุรกายเป็นเสือฉานก็ทุกข์ยิ่งกว่าความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็พักทุกข์ชั่วคราวหมดบุญวาสนาบรารมีก็ต้องกลับมาทุกข์กันใหม่ เราก็พิจารณาไปว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายนี้โดยนำเอาสก,กายทิฐิกายะกะตานุสติกาสุปกรรมฐานมาควบพัาความจริงว่าร่างกายไม่เป็นชิน้นเป็นอันไม่เป็นแท่งทึบร่างกายนี้แบ่งแป็การสามสิบสองเต็มบริความสุรกรกโสมมเป็นสิ่ง,สงโสโคร ถ้าเราระปราถนาในการครองคู่มันเป็นสุขหรืเป็นทุกข์เราอยู่ตัวคนเดียวเราก็เป็นทุกข์ถ้าเรามีคู่ครองเราก็เพิ่มทุกข์เนี่ยใครบ้างที่เป็นที่พึ่งของเราไม่มีแต่ขืนไปดึงเอากิเลสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็มุ่งเอากิเลสใหญ่ หันก็เปดูราคาความรักในระหว่างเพศจุดไหนบ้างที่เป็นของสวยระหว่างเพื่อนในเพื่อนระหว่างเพศไม่มีน่ามีใครทรงตัวในความเป็นหนุ่มเป็นสาวบ้างไม่มีคนแก่เราอยากจะแต่งงานด้วยไหมอายุสักแปดสิบปีหนังก็ยน่น หน้าก็ตกกระผมหงอกฟันหักตาขาวโหลลังโกทำอะไรไม่ไหวไม่ไหวอยากจะแต่งงานด้วยไหมถ้าเราไม่พอใจคนที่มีสภาพอย่างนี้ก็จงนึกว่าเราก็ดีคนที่เราคิดว่าจะแต่งงานด้วยก็ดีถ้ามีอายุถึงปานนั้นแล้วเราจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่า ใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดีตอนนี้เป็นตัวปัญญาแล้วก็มาตอนโลภะความโลภอย่าลืมนะคนถ้าเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าท่านหลายปฏิบัติตั้งแต่ฌานโลกีขึ้นมาถ้าอารมณ์จิตเริ่มทรงฌานเลก้าวขึเป็นประโสดาสีทาคาอนาคาอารหรัน ทุกระดับนี้ชานโลกีถ้าทรงตัวลาบจะมากถ้ายิ่งเป็นพระอริยเจ้าก็มีลาบมากขึ้นพระสูนดาสิกธาคาอันาคาจะรวยขึ้นตามลำดับถ้าถึงอรหันต์ก็รวยใหญ่รวยตรงไหนตรวยที่มันตัดโลภะความโลภทรงชานโลกีจิตระงับความโลภ เป็นปบระสูนดาบันจิตเริ่มตัดความโลภไม่ใช่งับเฉยๆเริ่มตัดเทวสกิทาคาม,มีตัดความโลภมากขึ้นถึงอนนาคาม,มีตัดความโลภเก,กลือบหมดถึงอรหันต์ความโลภไม่เหลืออยู่ในใจเมื่อความโลภมันหมดไปลาบมันก็เกิด พระอาริยเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ในป่าในดงมันก็เป็นวัดแล้วก็คงจะไม่ใช่วัดกรงเกรียงจะเป็นวัดที่เต็มไปด้วยความแจ่มใสดูตัวอย่างหลวงปู่บุญมีที่ดอยมุกขันลากละไ่ด,ดอยถนนที่นั่นคนเคยไปหาเก่าแสนยาก ท่านขึ้นไปอยู่ใหม่ๆเจ็ดแปดวันจะมีคนนำข้าวให้ไปกินสักครั้งคนเต็มไปได้ความคับแคบของใจแต่ในระยะตน้นระยะหลังนี่กลับมาใหม่เมื่อจิตด,ดีแล้วเพียงแค่สองปีวัดก็มีราคาเป็นล้านคนนั้นก็อยากไปสร้างให้คนนี้ก็อยากไปสร้างให้ ต่ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่นี่ผมไม่ผมไม่ทราบแต่เวลาคุยกับท่านท่านก็คุยอยู่ข้อเดียวคือตัดสก,กายทิฏฐินี่อันนี้ท่านนั้นหลายจะเพิ่อเห็นว่าจิตถ้าบริสุทธิ์มากเพียงใดลาบสก,การะมันก็เกิดมากเพียงนั้นเมื่อลาบสก,การะเกิดก็จงอย่าไปคิดว่าทุกคน ท่านจะติดลาบสก,การละความจริงเปลา่าเพราะใจแ้าไม่ติดตอนนี้เ่เราจะต้องคิดอันดับแรกเราก็ไปจับจุดตัดการมราคะเสียก่อนเห็นว่ามันเป็นไม่เป็นประโยชน์นี่ผมพูดจนจะเริ่มปฏิบัติครั้งแรกนะครับแล้วต่อมาก็มองดูทรัพย์สินนั่นหลายว่าคนที่แบกทรัพย์สินนั่นหลายมากเท่าไรก็ตามทีเขาก็ตาย มีทรัพย์มากก็ตายมีทรัพย์น้อยก,ก็ตายจนก็ตายรวยก็ตายในจิตใจอย่าไปนั่งมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเพื่ออะไรทรัพย์มีดีมีประโยชน์ได้ทรัพย์มากเท่าไรทําทรัพย์นั้นให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้มากขึ้นจงอย่าจิตเข้าไปติดในทรัพย์เป็นเ,เพียงว่ารับมาแล้วเพื่อทำประโยชน์ใหญ่ให้เป็นสาธารณะให้มากขึ้น ใจไม่เกาะต่อมาในของความโกรธเขาก็มานั่งดูสกายยทิฏฐิเราโกรธเราอยากจะฆ่ากายของเขาเราอยากจะบุตร่างกายของเขาให้ร่างกายนี้เขาเองเขาก็ทรงตัวไม่ได้เขาห้ามความแก่ไม่ได้เขาห้ามความป่วยไม่ได้เขาห้ามความตายไม่ได้ นายอาไปนั่งโกรธร่างกายของเขาในเรื่องอะไรอย่าประทุษรายเขามันก็สร้างความชั่วให้แก่เราเราไม่ต้องไปทรมานเขาเขาก็ทุกเราไม่ต้องฆ่าเขาเขาก็ตายยกล้อมันไปไม่ดีกว่าเลยเขาชั่วเลยเขาชั่วไปแต่ผู้เดียวเขาด่าเราเราไม่ด่าเขาเขาเลวคนเดียว เขาแกล้งเราเราไม่แกล้งเขาเขาเหลวคนเดียวเราไม่เลวถ้ามารมจิตให้เป็นสุขขึ้นว่านั่นเขาเว้นท่ายของกินเลแต่ดันหาสำหรับโมหะความหลงตัวนี้เป็นตัวสำคัญอันดับแรกเราก็มาแตกความหลงมันนั่งมองร่างกายเรานั่งมองร่างกายเขาคนอื่นมองดูความสุกประกของร่างกาย มองดูความเสื่อมไปของร่างกายและดูการเดินเข้าไปหาทางสลายตัวของร่างกายมองดูร่างกายที่มันใช่เราคือจิตถ้่แสวงหาอาหารมาให้มันกินแล้วมันก็ถ่ายถ่ายแล้วมันก็กินแต่ถ้าว่ามันก็สุดส้มลงปัทถวันมันดีถ้ามันชั่วแสดงว่าร่างกายนี้มันชั่ว เราควรจะมีร่างกายต่อไปไหมก็เชื่อว่าเราไม่ควรจะมีถ้าเราจะไม่มีร่างกายต่อไปเราจะทำยังไงเราก็ต้องเป็นคนใช้ปัญญาปัญญาเขาเราจะเอาอะไรมาใช้ปัญญามันมีอยู่แล้วแต่เหตุที่จะต้องใช้ต้องใช้ตามแนวที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตเจ้าทรงแนะนำนั่นก็คือพิจารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระสมมาสมุทธเจ้า ตั้งแต่ต้นจนอวสานในที่สุดองค์สมเด็จพระวิชิตามานว่าเราสามารถเข้าใจในอริยสัจด้วยปัญญาเราเป็นอรหันต์อริยสัจมองเห็นทุกข์ของคน,คนท้งตนเองทุกของคนอื่นทุกของสัตว์โลกทั้งหมดทุกมาจากไหนมาจากตัณหาตัณหาคืออะไรคือความอยาก เราจะตัดตัณหาเราตัดตรงไหนตัดที่ศีลสมาธิปัญญาอันนี้เป็นคําสอนขององค์สมเด็จพระส,สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เคกล่าวโดยย่อเราก็ส่งศีลสมาธิปัญญาให้ครบถ้วนเมื่อศีลสมาธิปัญญาครบท้วนจิตทรงตัวดีอันดับแรกเป็นชานโลกี ต่อมาก็มานั่งดูว่าพระโสดาบันทรงอะไรพระโสดาบันทรงอภิศิลและไม่คล้องในกายเราเป็นพระโสดาบันอน,นาคามีมีอะไรสกิธาคามีผมไม่พูดอน,นาคามีคือตัดก,กามไชั้นทะโดยใช้กายกตาสติอสุภกว,มก,วมกรรมฐานแล้วเสกายาทิฐีควบกัน กายคตาญาติทิเห็นมาร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนอสุภกรรมฐาน ita. เห็นมาร่างกายสกปรก,กสกายญาติฐิไอสิ่งที่มันสุขปกอย่างนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราใสายมันพอใจมันทําไมสําหรับความสวยงามในร่างกายมันเป็นความสุขกรกร่างกายเราเราก็ไม่พอใจร่างกายเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็ไม่พอใจ เป็นนั้นว่าไม่สนใจอย่าลืมนะตรงนี้ต้องสู้กับอารมณ์ถ้าเราตัดการไม่ชั้นทะเราก็หาคนสวยถ้าชนหน้ากันเมไรไล้ะรับหลังเขาเราเห็นว่าไม่สวยเมรไรเมื่อนั้นใช้ได้จิตใจไม่ผูกพันมันดานโทสะความโกรธถ้าอาณาคาตัดได้ด้วยอาศัยพรมีหารสี่กับเซกายาติฐิควบกัน ตามที่อธิบายมาแล้วนี่ต้องใช้ปัญญานะจะเป็นนั่งภาวนาอยู่เฉยมันไม่ไปมองดูโทษของความโกรธและมองดูโทษอารมณ์ที่โกรธมันไม่ได้เกิดประโยชน์ตานที่กล่าวมาเมื่อถึงอนาคามีแล้วการเปรอรหันเก็บเล็กเก็บน้อยเป็นของสบ,สบายๆใช้ปัญญา ว่ารูปประชานและรูปประชานเป็นบันไดสําหรับก้าเข้าไปสู่พระนิพพานเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้มานะการถือตัวถือตนไม่ถืออะไรกัตรงไหนถือนี่มันถือกายถือถือความเลวถือชาติแต่ควรถือฐานะถือวิชาความรู้ให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ทรงตัวนี่ไปถืออะไรกัน คนแก่สัตว์มีสภาวะเท่ากันเราจะเป็นถ้าเราเป็นเพื่อนกับสัตว์ไดไ้เมื่อไรเมื่อนั้นชี่ว่าจิตเราจะปลดมานะได้ถ้าเรายังเห็นสัตว์ใจฉันสัตว์ขี้เร่อนเป็นที่หน้าแร่งเกียดตเวลานั้นที่ว่าเรายังเป็นผู้ตัดมานะไม่ได้จําให้ดีเท่านี้นะทําใจให้มันลงตัวล้วอุดจาจอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่หมายความอารมณ์เราจับนีพผ่านตรงหรือเปล่า โลภะความโลภมีในจิตหรือเปล่าราคะความกำนัดยินดีมีในอารมณ์หรือเปล่าโทสะพยาบาทความโกรธมีในใจหรือเปล่าจิตเรายังนึกถึงถือว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราหรือเปล่าถ้ายังมีอยู่ยังตัดไม่ได้อารมณ์ต้องเบาในสิ่งเาทั้งหลายเ่านี้ทั้งหมดจิตกำหนดเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ที่ว่ตัดอุทจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่านได้แล้วก็อวิชามันไม่มีอะไรอวิชานี่แปลว่าไม่รู้เหลือนิดเดียวอวิชาที่อารมณ์จิตคิดว่าการทรงเป็นพระอนาคาม,มีอย่างดีเกิดเป็นเทวดาหรือพรมกหมดกันอย่างนี้เราตัดทิ้งมันไปตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ พอจิตเข้าถึงอรหัตตผลจิตใจของเราจะมีความอาการความเบาไม่มีความรู้สึกหนักในกรณีทั้งปวงจะมีอารมณโปร่งมีใจเป็นสุขเขาจะมาในด้านไหนกามฉันท้ามาก็เหลวโลภะความโลภเขาจะนำมาก็เหลวโทสะความโกรธมายั่ยยาวก็เหลว โมหะเข้ามายั่วเพียงใดก็เหลวใจเราไม่ติดาอารมณ์สบ,สบายยคล้ายๆกับว่ามือไม่ก่ออะไรทั้งหมดจิตมันโปร่งมีอารมณ์เป็นสุขเห็นคนสวยกว็เหมือนกับเห็นเปรตเห็นทรัพย์เห็นนังหลายก็เห็นเหมือนเห็นก้อนดินเหนียวเห็นบุคคลทําให้โกรธเราก็นึกว่าเราเห็นคนบ้า เห็นร่างกายกายยาสัพพินน์ั่นหลายเห็นมะะถุที่เหมือนไรค่าจิตใจเป็นสุขอารมณ์โปรเท่านีร้ระบรรดาท่านทั้งหลายเป็นในการที่การปฏิบัติตนให้เข้าถึงอนัตตะผลผมพูดมานะ้ะมันยาวเกินไปแต่ความจริงการปฏิบัติก็ปฏิบัติกันแบบนี้เขารัดลัด,ลดประเดี๋ยวก็ถึง อราท่านหลายมองดูเวลาแ้าความจริงเรื่องนี้เราย้ำกันมาเป็นปีเห็นว่าเท่านี้ก็พอเวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ขอวิุติไว่าแต่เพียงเท่านี้สำหรับด้านอนุสติห้าเบราการที่เริ่มต้นโดยประสงค์ดามมันก็ขอจบวปแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีต่มไแด่ท่านหลายตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกอยู่ในในยัญา,าบทที่ท่านต้องการจงกว่าจะถึงเวลานั้นที่นว่าสมควรสวัสดี